สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แคมปิ้งนะคะ วันนี้เรามาพักร้อนนะคะ แล้วก็จะมาทำกับข้าวให้ทุกคนได้ดูนะคะว่า <laughs> วันนี้เรามีเมนูอะไรกันนะคะ เดี๋ยวโอจะค่อยๆลงมือทีละอย่างนะคะ เพราะด้วยความที่เราไม่มีพื้นที่แล้วก็ไม่มี อ่า สถานที่ที่เหมาะสมเท่าไหร่นะคะ เราจะกางโต๊ะนะคะ แล้วโอก็จะเตรียมอุปกรณ์บางอย่างไว้ แล้วก็จะค่อยๆทำให้เพื่อนๆดูนะคะ มาดูนะคะว่าวันนี้เรามีเมนูอะไรกันในชิงฉับทัวร์รอบนี้นะคะ ไปดูกันเลยจ้า มาทำอาหารมื้อเย็นนะคะ วันนี้เราทำกินเองที่แคมป์ของเรานะคะ วันนี้โอจะทำเมนู อ่า ผัดเส้นพาสต้านะคะ ใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ ก็เป็น อ่า เมนูที่ง่ายๆนะคะ โอจะทำง่ายๆนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เราไม่มีพื้นที่ไม่มีสถานที่นะ โอ้ได้ทำการลวกเส้นนะคะ ตอนนี้เราเตรียมเส้นนะคะ ลวกเส้นนะคะ ไฟช้าๆนะคะ แล้วก็ <laughs> น้ำมันเริ่มลดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆคนไป เพราะไม่อยากเติมน้ำอีกแล้วนะคะ เพราะว่ามัน มันน้ำมัน มันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ โอ้จะเอาอย่างนี้แล้วค่อยๆคนเอาไม่ให้มันติด เพราะโอเติมน้ำน้อยตอนแรกนะคะ เดี๋ยวรอให้เส้นสุกกันนะคะ วันนี้โอจะ อ่า ทำพาสต้าใส่ซอสมะเขือเทศ แต่วันนี้เราไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ โอบอกแล้วนะคะ เราจะใช้ของที่เรามีคือโอเอาอาหารแห้งมานะคะ โอจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็น อ่า แฮมกระป๋องนะคะ เป็นแฮม แฮมกระป๋องแบบนี้นะคะ ที่อยู่ได้นานนะคะ โอจะเอากระป๋องนึงมาทำ แล้วก็มันเป็นซาลามี่ stick นะคะ เป็นซาลามี่ที่เป็นแท่งๆนะคะ มัน อ่า มันยัง อ่า ยังดีๆนะคะ แต่ว่าโอจะเอามาผสมกันนะ นี่คือ คือเราจะประยุกต์ของที่เรามีนะคะ เพื่อที่จะมาใช้ เพราะเรา เราจะไม่ใช้เนื้อสัตว์ ปกติเราจะใช้เนื้อหมูสับใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะประยุกต์หลายๆอย่างมาใส่กัน ซึ่งเป็นอาหารแห้งที่เรามีใน อ่า ในการแคมป์ครั้งนี้นะคะ เราจะใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดนะคะ อันไหนที่เรามีเราจะใช้นั้นก่อนนะคะ เราจะยังไม่ซื้อนะคะ ก็เป็นมินิอาหารนะคะ แล้วก็จะทำเป็นซอส อ่า มะเขือเทศนะคะ ด้วยจาก อ่า แฮมที่จากกระป๋องนะคะ แล้วก็เป็นซาลามี่สติ๊กที่เรามีนะคะ จะผัดกระเทียมกับหอมแดงเข้ากันก่อนนะคะ กระทะมันร้อนแล้วนะคะ นี่นะคะ พอหอม อ่า หอมใหญ่กับกระเทียมเริ่มเหลืองดีหอมแล้วนะคะ โอก็ใส่ซาลามี่สติ๊กลงไปนะคะ เป็นซาลามี่แบบแท่ง แท่งกัดนะคะ ที่เราไปเวลาไปพักเบรกนะคะ เรา ที่เราชอบกินเล่นกันนะคะ ที่เป็น snack นะคะ โอก็มาทำประยุกต์ใช้ให้มากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเรามาแคมป์เราไม่มีอะไร อ่า ที่จะสะดวกสบายนะคะ โอก็จะเอาแบบนี้นะคะ เพราะโอจะไม่ซื้อเพิ่ม จะเอาของที่เอามาที่เป็นของแห้งนะคะ ใช้ที่เรามีนะคะ โอก็จะใส่ อ่า แฮมกระป๋องลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากันจนหอมนะคะ ให้เหลืองๆดีสักนิดนึงแล้วเราค่อยจะมาทำการเติมซอสมะเขือเทศแบบเข้มข้นลงไปนะคะ นี่ค่ะ ได้ที่แล้ว โอจะใส่ ปิดข้นนิดนึงนะคะ ใส่ซอสมะเขือเทศแบบเข้มข้นแบบนี้นะคะ ลงไปนะคะ มันมีทั้งแบบขวดแบบกระป๋องนะคะ โอก็ใช้แบบกล่องนะคะ วันนี้มันง่าย แล้วก็ไม่หนักเกินไปสำหรับการมาแคมป์แบบนี้นะคะ ประหยัดพื้นที่ด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ ใส่ไปหมดเลยนะคะ ถ้าไม่ชอบเข้มข้นมากก็เติมน้ำเปล่านิดนึงได้นะคะ พอเคี่ยวไปสักพักนะคะ เราเติมเกลือน้ำตาลแล้วก็พริกไทยลงไปนะคะ เพราะว่าซอสมะเขือเทศแบบเข้มข้นที่เราไปเมื่อกี้ใส่เมื่อกี้นะคะ มันจะเป็นมันจะออกรสเปรี้ยวนิดนึงนะคะ เราลองตัดน้ำตาลนิดนึงนะคะ แต่ไม่ต้องเยอะนะคะ ตัดน้ำตาลพอไปให้ ก็เดือดได้ที่นะคะ เคี่ยวซอสไปสักแป๊บหนึ่งนะ พอเราเคี่ยวซอสไปสักแป๊บหนึ่งนะเราเติมเกลือน้ำตาลแล้วก็พริกไทยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ น้ำตาลเราใส่พอได้ตัดรสเปรี้ยวนะ ไม่เขาเปรี้ยวเกินไปนะคะ จากซอสมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวเราก็จะค่อยใส่เส้นลงไปนะคะ นี่นะคะ เราจะใส่เส้นที่เราต้มเมื่อกี้ลงไปเลยนะคะ นี่นะ พอนำเส้นลงไปเราคลุกให้เข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ นี่นะคะ มันเป็นต้นหอมแล้วก็ผงเซเลอรี่แบบแห้งนะคะ ใส่ลงไปนะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จนะคะ นี่นะคะจานของแฟนนะคะ แล้วก็ของน้องสาวแฟนนะคะ กินอันนี้นะมีฝรั่งนะคะ หม้อนี้นะโอ้อุ่นข้าวนะคะ ข้าวที่เป็นถุงที่โอซื้อมาเพราะว่ารอบนี้โอไม่ได้เอาหม้อหุงข้าวมานะคะ เพราะมันหลายอย่างเกินไปนะคะ เราก็เอาที่ง่ายๆแล้วก็สะดวกนะคะ โอได้ทำการอุ่นนะคะ อุ่นข้าวที่ที่เป็นแบบสำเร็จที่แบบลักษณะที่เขาหุงมาแล้วนะ เป็นข้าววันนี้โอกินข้าวคินัวนะคะ เขาที่ที่เขาเป็นอ่าเป็นถุงที่ใส่ไมโครเวฟแต่ด้วยความที่เรามาแคมป์ใช่ไหมคะเราไม่มีไมโครเวฟโอก็จะมาอุ่นแบบนี้นะคะเติมน้ำนิดนึงนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ แบบนี้นะคะ เมนูต่อมานะคะเราจะทำยำปลากระป๋องนะโอเอาปลากระป๋องมาด้วยนะ ที่จะกินกับข้าวเมื่อกี้นะคะข้าวอ่า อ่าคินัวของเราเมื่อกี้นะคะมีโอเตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยนะคะพริกจากสวนนะคะ ผักจากสวนนะคะ แต่ว่าโอไม่มีหอมอ่าแดงนะคะโอใช้หอมใหญ่แทนนะคะ แล้วก็มะนาวเนาะแล้วก็พริกแห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกันเลยนะคะ โอเคนะคะยำปลากระป๋องของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดลงจานเลยจ้าเทลงจานเลยเนาะ นี่น่ากินก็ต้องให้น่ากินนะคะ นาทีนี้กินได้หมดนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่จานของโอนะคะข้าวกินนัวกับยำปลากระป๋องแล้วก็มีน้ำพริกนรกของแม่ด้วยนะคะ ที่แม่ส่งมาให้แล้วก็ผักสดนะคะ